ก็ผมฟังท้ามาไอ้ ยูทูบ มาสิบรอบแล้วเนี่ยผมฟังจน
อ๋อไอ้นั่นน่ะ
ฟังจนขึ้นใจ
โอ้ ก็ใช่มาบานมาเต็ม ก็นี่แหละสิ่งที่เราจะต้องไม่ทำแหละ นี่แหละตัวอย่างให้เห็นเลย ไอ้บีเอ็มเมื่อกี้นี่ไง บานก็มาเต็มเลนเลย นั่นแหละ